พลังตัวนี้มันจะส่งผลในเรื่องของความเด่นดัง ความมีชื่อเสียงบางคนก็จะมีเรื่องของไอเดียมีความวิสัยวิสัยทัศน์มองอะไรมองไกลแต่ความมั่นใจก็จะสูงด้วยนะมีภาวะผู้นำ ถ้ามีแค่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งตัวก็ไม่ได้มั่นใจจนล้นนะครับแต่ถ้ามีเบิ้ลจะมั่นใจจนล้นก็จะกลายเป็นข้อเสียไป
บี แอล เอส สามหกห้า สารสกัดจากพลูคาวที่อุดมไปด้วยควอซิทีน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ในส่วนของมะขามป้อม ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย และต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่สำคัญเบต้ากลูแคนจากยีสต์ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ต้นกำเนิด และระบบภูมิคุ้มกัน และลูทีนซีแซนทีน ช่วยบำรุงระบบประสาทตา และชะลอการเสื่อมของตา สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอท สามหกห้า ว้าว หรือโทร ศูนย์หกสี่ เก้าหนึ่งห้า สี่หกสี่เจ็ด นี่แหละ คือสิ่งดีๆ ที่เราอยากส่งต่อ
ถัดมาคือเลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งพลังตัวนี้ ผมมักจะเจอคืออย่างเช่น มันจะส่งผลในเรื่องของความเด่นดังนะครับความมีชื่อเสียงเคยเจออย่างนี้คนที่โทรศัพท์มาปรึกษาผมเนี่ยมีอยู่ท่านหนึ่งโทรมาหลายปีแล้ว ตอนนั้นผมศึกษาเรื่องนี้ใหม่ๆนะครับเขาโทรมาแล้วก็ผมบอกว่าโอ้ เบอร์ของพี่เนี่ยมีเลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะพี่เป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนเด่นดังคือคนจะเข้ามาทักแล้วเขาไม่รู้จักอ่ะเอารู้จักฉันได้ยังไงแต่ฉันไม่รู้จักเธอนะคือเขาดังคนรู้จัก โดยมากเท่าที่เจอบางทีโทรมาโทรศัพท์ไม่เห็นหน้านะครับเขาบอกเออเขาเขาเป็นคนที่คนรู้จักเยอะในพื้นที่ของเขาถามว่าเป็นใครบอกอ๋อเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นกำนันบ้างอ่ะก็ต้องเป็นคนรู้จักเยอะ เลขนี้คือชื่อเสียงเด่นดังหรือความเป็นผู้นำนะครับเท่าที่ผมเจอคือจะเป็นแบบนี้บางคนก็จะมีเรื่องของไอเดียมีความ วิสัยวิสัยทัศน์มองอะไรมองไกลแต่ความมั่นใจก็จะสูงด้วยนะมีภาวะผู้นำถ้ามีแค่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งตัวก็ไม่ได้มั่นใจจนล้นนะครับแต่ถ้ามีเบิ้ลจะมั่นใจจนล้นก็จะกลายเป็นข้อเสียไป ทีนี้ลองมาดูว่ามีผู้ใช้เป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่านะครับ อ๋อเคยใช้เลขหนึ่งเก้าห้าเจ็ดเก้าสองอันนี้มีเสียเลขเสียคือห้าเจ็ดห้าเนาะแต่เขามีหนึ่งเก้าโอกาสได้ไปแข่งขันทักษะมีชื่อเสียงคนรู้จักเยอะ นะครับเป็นที่เคารพกล้าคิดกล้าทำมีความเป็นผู้นำคิดนอกกรอบโอเค นี่อันนี้ของว่าเก้าหนึ่งของลูกค่ะ ตอนนี้ได้งานดีก้าวหน้าประสบความสำเร็จทุกด้านสำหรับบางคนพอมีความมั่นใจนะมีพลังตัวนี้ปุ๊บมันยกเขาขึ้น ให้ประสบความสำเร็จให้ก้าวหน้านะครับกล้าแสดงออกผมแนะนำสำหรับคนที่ขี้อายนะมีความกล้ามากขึ้นโดดเด่นมากขึ้น งานต้องใช้ชื่อเสียงการเป็นดาราเป็นนักร้องนักแสดง ต้องเป็นผู้นำใช้พลังตัวนี้จะดีแต่ถ้าคนนั้นเป็นคนที่กล้ามั่นใจอยู่แล้วมันจะเรียกว่าล้นเกินจะกลายเป็นคนไม่รัก ฉะนั้นต้องปรับใช้ให้ถูกนะครับพลังตัวเลขที่ดีในตัวนี้ ก็ลองดูครับ ถ้ามีโอกาสศึกษาให้เข้าใจเรื่องการ balance พลังงานตัวเลขกับชีวิตแล้วท่านจะประสบความสุขความสำเร็จมากขึ้นจากการใช้ศาสตร์พลังตัวเลขในทิศทางที่ถูกต้องขอให้เรียนรู้ไปพร้อมกันและตั้งใจนะครับพลิกชีวิตแน่นอน